Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the
ก็กราบสวัสดีครับผมก็ อยู่กันใน Anime Champion อัปเดตที่ แปด มาดูกันว่าอัปเดตที่ แปด เนี่ยมีอะไรมั่ง ก็จะมี ดัน dungeon อ่าเรียกว่า raid raid ระดับไททันนะ แล้วก็มี Giant Map แล้วก็เหมือนจะได้ของเนี่ย First Time นะ Reward เหมือนจะได้เยอะขึ้น คิดว่านะ หรือว่า ลงครั้งแรก แล้วก็ จะมี raid tournament อันนี้ยังไม่มา ได้เลยเนี่ย อ่า Limited Reward แล้วก็จะมี Food Event อ่ะเดี๋ยวไปดู อันนี้นะครับ Food Event อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านต่อแป๊บหนึ่ง ก็จะเป็นเหมือนแพ็ค store มาใหม่ เหมือนจะเป็นการ donate นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทั้งหมดประมาณ สิบสี่ สิบสี่ ล้าน อ่ะแมวผมนอนไปแล้ว แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย Cosmic Skin ยู จี ซี นะครับ อ่า ก็จะเป็นอันนี้ จำกัดแค่ ห้าพัน ห้าพัน ไอ ดี ลดเร็วมาก ตอนนี้เหลือ สามพันเจ็ดร้อย ตอนที่ผมอัดคลิปนะ ผมจำได้ว่าตอนที่เปิดใหม่ๆเนี่ยคือลดหวบเลยนะ มาเดี๋ยวมาดูกันต่อ อ่า ก็จะมีพวก top อ่ะ top ร้อยเข้ามา leaderboard อ่า มันก็ประมาณว่า คนที่ติดแชท เอ้ย คนที่ติด top เนี่ย เวลาพิมพ์แชทเนี่ย มันจะมี บอกนะครับว่าติด top อะไร แล้วก็ rate drop skin คูณสองระดับ Nightmare อ่ะ แล้วก็ skin เนี่ย จะมีระดับ Godly อ่า ไม่ใช่ ไอ้ skin อะไรแบบนั้นนะ หมายถึงว่า อ่ะมาดูกัน เนี่ย ไอ้ stat skin เนี่ยจะมีระดับ Godly ไม่ใช่อยู่แค่ Perfect แล้วจะเป็น Godly Perfection ส่วน skin Cosmic เนี่ยก็ได้รับการ buff มา เห็นไหมครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็น ร้อยยี่สิบ จาก ห้าสิบ จะเป็น หกสิบ และจาก สิบสอง เนี่ยจะเป็น สิบห้า ส่วน skin Mythic เนี่ยจะอยู่เท่าเดิมนะ skin ลุงอยู่เท่าเดิม skin ดำเนี่ยเพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะมี Godly ที่โหด ที่โหดกว่านี้นะครับ เป็น buff Godly มาดูมาดูกันต่อ แล้วก็ skin event เนี่ย ฮาโลวีน หมดแล้ว แต่ว่าตู้ยังอยู่ไปอีกหนึ่ง week หนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ปรับ อ่าอันนี้ปรับ balance ปรับ balance game pass นะครับ เดี๋ยวมาดูกันแป๊บหนึ่ง อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ไฟผมมันปรับ auto เฉยเลย ก็จากไอ้ multi open เนี่ย จะเปิดได้สอง จะเปลี่ยนเป็น สี่ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสี่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ balance เอช พี เหรอ เลดเหรอ เออ เออ ไม่ใช่ อันนี้ผมไม่รู้นะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ย เหมือนจะมี อ่า หลายหลักมากขึ้น พวกเงินนะ แล้วก็ พวก bug อ่า พวก skin แมวเนี่ย จะโดน nerf แล้วนะครับ skin แมว ไม่ใช่จะโดน nerf ครับ โดน nerf แล้วนะครับ ไอ้พวก skin แมว แต่ก่อนที่มันโหดเนี่ย เพราะว่า skill มันแรงครับ แรงแบบเวอร์ ตอนนี้ใครยังไม่ผ่าน สองร้อย ก็ยากขึ้น ก็คงต้องไปพึ่งพวก อ่า พึ่ง buff Godly Godly Perfection ผมว่าอย่างนั้นนะ มาแล้วมาดูกันต่อ มีอะไรมั่ง Optimize Bug Fix Lobby Animation Fix Skin อ๋อ อันนั้นมันอันเก่าปะเนี่ย โอเคนะ อันเก่า ก็ มีประมาณนี้แหละ แล้วก็ในส่วนของ ไอ้ดันรายวันเนี่ย ก็จะมีเพิ่มพวกน้ำยาเข้ามานะ พวก น้ำยา damage อะไรเงี้ย เห็นปะ ก็จะมีพวกปรับระดับ อย่างหนึ่งทีเงี้ย ก็ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว อย่างสิบทีก็ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ร้อยทีก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มีโอกาสออกหนึ่งถึงสองใบอะไรอย่างเงี้ยแต่ในส่วนของดันรายวันก็ปรับตามนี้นะ โอกาสได้น้ำยาก็ดีหน่อย อ่าแล้วก็มีนี่ Movement Token เพิ่มเข้ามา แล้วก็สิ่งที่หายไปเนี่ยก็จะเป็น อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่นะครับ แต่เป็นระดับที่ต่ำลงมาหน่อย อ่า เพิ่ม Movement Token เข้ามา ก็ถือว่าดีนะ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันมีอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่เคยได้ เพิ่มเข้ามาก็ดีน่าจะได้แบบ เออ เอาไว้อัพกันได้นะ ไม่ใช่ว่ารอแต่ทำ quest patch ใหม่ ก็นานอยู่ ไปดูอย่างอื่นกันต่อนะ เดี๋ยว อ่ะ ไปดูกันไม่เห็นภาพ ดันใหม่ใช่ไหม นี่ครับ จะเป็นดันระดับไททัน ซึ่งมีเอาไว้ปลด quest quest เนี่ย quest อะไร เอ่อ quest เนี่ย quest อะไรก็ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ อ่ะนี่ ไททัน ลงขั้นสามเนี่ยก็จะเพิ่ม drop ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นแรกจะเพิ่ม เพิ่ม luck ขั้นแรกเนี่ยจะเพิ่ม luck อยู่ ยี่สิบห้า ขั้นสอง เพิ่มวิ่ง เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สิบ ส่วนขั้นสามจะเป็น drop ขั้นสี่เนี่ย ขั้นสี่เป็นด่านอะไรครับ เออผมยังไม่แน่ใจเพราะผมยังไม่ผ่าน เอ่อ ขั้นสี่อาจจะเป็น damage นะ ผม ผมเดานะ ไม่เงินก็ damage แต่ผมคิดว่าเป็น damage แล้วผมจะวิ่งทำไมเนี่ย ก็อัปเดตนี้เนี่ยคือว่าก็มีแค่นี้แหละ อ๋อ ส่วนโค้ด เดี๋ยวโค้ดเนี่ยผมจะแปะไว้ข้างใต้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโค้ดไหนเติมได้มั่ง ขอเวลาสักครู่นึง เพราะว่าบางโค้ดเนี่ยหมดอายุ เห็นเขาว่า สามนาที มีโค้ดอยู่ สองโค้ดมั้ง ที่สามนาทีจะได้ เดี๋ยวผมจะได้ลงถูกไง อ้าวโอเค โค้ดนี้ใส่ได้นะ อ่ะ ได้กระป๋องคอสมิกมาด้วยนะ หนึ่งกระป๋อง ไปดูโค้ดต่อไปกันเลยดีกว่า ก็ไม่หมดอายุนี่หว่า ใครว่าหมดวะ โอเค โค้ดนี่หมด <laughs> ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอง เหี้ยเอ้ย มา ก็ดูโค้ดต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค โค้ดนี้ได้ เดี๋ยวผมจะลงเฉพาะโค้ดที่เติมได้นะ โอเค เติมได้เอ่อสามโค้ด ใช่ไหม ผมขอดูแป๊บนึง สองสามโอเคครับ เติมได้สามโค้ด ต้องบอกคร่าวๆด้วยไหม ต้องสรุปรวมเลยไหม ก็มีต้องสรุปรวมไหม ก็ จะมี quest ใหม่ เป็น quest ดันระดับไททัน อาจจะลงทีมหรือลงคนเดียวก็ได้ แนะนำว่าลงระดับ Easy แล้วก็ มี buff buff skin เข้ามาใหม่ เป็นระดับ Godly Perfection แล้วก็จะ buff ในเรื่องของ Perfection ขึ้นมาด้วย แต่ว่าเป็นของตัวระดับ Cosmic นะ เนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะ จากตอนแรกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็อันนี้แค่ ห้าสิบ นะ ปัจจุบันคือตีเร็วมากเลยนะ อืม อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ อ่า มีดันระดับ Nightmare โอเค ตอนแรกไม่ได้พูดถึงเลยนะ ผมก็ลืม อาจจะมีดันระดับ Nightmare เข้ามาโหดมาก ไม่ค่อยคุ้ม แล้วก็จะมี อีเวนต์ ฟู้ด อ่า ก็ ประมาณนี้ นี่ แล้วก็จะมี skin ยู จี ซี ยู จี ซี ที่อัพเข้ามาใหม่ ก็จะเป็น skin ระดับ Cosmic ก็ได้ทั้งข้างนอก แล้วก็ ในเกมเลยนะ ทั้งนอกเกมก็ในเกมจะได้ชุดตัวนี้นะ แต่เหมือน ผม เอ่อ ผมเห็นคนใส่นะ เหมือนจะไม่มีแบบ ไอ้แสงแสงเงี้ย อืม จะเป็น skin Cosmic จะใส่ ทับกันได้นะ อ่า สำหรับคนมีตังก็ควรซื้อนะ แบบอย่างเช่น อ่ะ อันเนี้ยก็ใส่ Cosmic ใช่ไหม ช่องสองก็ใส่ Cosmic ได้นะ อ่ะ สำหรับคนมีตังก็ ซื้อได้ ผมว่ามันดี ถามว่าคุ้มไหมผมก็ ก็แล้วแต่นะ ก็เป็น skin ยู จี ซี ด้วย ถ้าผมมีตังค์ผมก็เอานะ แต่ไม่มีตังค์ไง ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ มีเพียงเท่านี้ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย